สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์นะเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับในการประชุมใหญ่นะประจำปีของสหประชาชาตินะครับเป็นข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับ จักรวรรดิของการโกหกนะครับลาฟรอฟของรัสเซียระเบิดใส่นะว่าเป็นศูนย์กลางของตนเองตะวันตกนะที่การประชุม UNGA นะท่ามกลางสงครามยูเครนนะครับ ข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับบอกว่าลาฟรอฟของรัสเซียระเบิดใส่ตะวันตกนะครับที่การประชุมใหญ่ของสหประชาชาติ โดยลาฟรอฟนะครับได้ตั้งฉายาของตะวันตกนะครับว่าเป็นจักรวรรดินะของการโกหก รัสเซียนะครับได้ลงมาอย่างหนักหน่วงนะครับต่อตะวันตกนะที่นำโดยสหรัฐนะครับที่วาระการประชุมใหญ่ประจำปีนะครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ของสหประชาชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะครับได้เรียกตะวันตกนะครับว่าเป็นจักรวรรดินะของการโกหกท่ามกลางสงครามยูเครนลาฟรอฟกล่าวว่าตะวันตกนะครับได้ใช้ชุดความคิดนะครับของอาณานิคมสมัยใหม่นะเพื่อที่จะมีชัยนะในการสนับสนุนหนุนหลังยูเครนนะในสงครามนั้น โดยเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับกล่าวว่าอนาคตของพวกเรากำลังถูกปรับรูปร่างนะโดยการต่อสู้ฝ่าฟันนะระหว่างคนส่วนใหญ่ในโลกนะครับในความชอบนะของการกระจายที่ยุติธรรมมากขึ้นนะของผลประโยชน์โลกและนะการมีความหลากหลายนะที่มีอารยธรรมและระหว่างนะคนจำนวนน้อยนะผู้ซึ่งใช้วิธีการอาณานิคมสมัยใหม่นะของ การพิชิตนะเพื่อที่จะคงรักษาอิทธิพลของพวกเขาซึ่งกำลังเลื่อนถลายผ่านทางมือของพวกเขาการรวมกลุ่มตะวันตกนะมีไพ่ที่เรียกและมัน ก็เป็นมาอย่างยาวนานนะครับที่จะปฏิเสธ นะครับของความเท่าเทียมและนะการไร้ความสามารถทั้งหมดนะครับของพวกเขาที่จะบรรลุนะข้อตกลงที่กำลังถูกใช้เพื่อที่นะกำลังจะ ดูถูกไปที่นะส่วนที่เหลือของโลกชาวอเมริกันและยุโรปนะครับสร้างลักษณะทั้งหมดนะของ เอ่อคำสัญญาต่างๆและพวกเขานะครับก็ใช้การให้คำมั่นสัญญาต่างๆนะเข้าสู่นามแฝงที่ถูกเขียนหนึ่งและนะผูกพันทางกฎหมายหนึ่งและถัดมานะครับพวกเขานะเพียงแค่นะไม่เติมเต็มพวกมันนะตามที่ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยได้ชี้มันออกไปที่ตะวันตกว่าเป็นหนึ่งซึ่งเป็นจักรวรรดินะของการโกหก รัสเซียนะเหมือนกับประเทศต่างๆจำนวนมากนะครับที่ทราบเกี่ยวกับสิ่งนี้เนี่ยตั้งแต่แรก เขานะครับยังได้กล่าวว่าพวกตะวันตกเนี่ยต้องการโลกนี้เพื่อที่นะจะเล่นตามบรรดากฎต่างๆที่มีศูนย์กลางตนเองนะของพวกเขาเองเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนะครับยังได้กล่าวต่อว่านะครับสหรัฐนะครับและกลุ่มนะผู้ใต้บังคับบัญชาตะวันตกของพวกเขาเนี่ยกำลังต่อเนื่องนะครับที่จะเติมเชื้อไฟของความขัดแย้งนะครับซึ่งแบ่งแยกนะมวลมนุษยชาตินะครับอย่างเทียมๆนะเข้าสู่กลุ่มนะความเป็นปฏิปักษ์และก็ขัดขวางนะกีดกั้นนะครับความสำเร็จของเป้าหมายโดยรวมพวกเขากำลังนะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่พวกเขาสามารถทำได้นะเพื่อที่จะป้องกันนะครับการก่อตัวของระเบียบโลกนะที่ยุติธรรม นะครับหลายขั้วแท้จริงพวกเขานะครับกำลังพยายามนะที่จะบีบบังคับโลกเนี่ยให้เล่นไปตามนะบรรดากฎต่างๆที่มีศูนย์กลางตนเองนะของพวกเขาเองนะครับ ลาฟรอฟนะครับยังได้ยกเลิกนะข้อเสนอของเซเลนสกี้นะครับที่จะรื้อฟื้นข้อตกลงธัญพืชนะทะเลดำลาฟรอฟนะครับกล่าวว่า แบบพิมพ์เขียวของเซเลนสกี้นะครับเช่นเดียวกับนะข้อเสนอของสหประชาชาติเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะนำมาใช้ปฏิบัติรัสเซียนะครับต้องการการคว่ำบาตรต่างๆของตะวันตกนะต่อระบบธนาคารของพวกเขาได้ถูกนำออกไปนะครับสำหรับนะข้อตกลงนะที่จะนำที่จะทำงานได้นะครับมันข่าวชิ้นนี้ก็คือการพูดกันนะในที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาตินะครับก็เป็นที่ทราบกันแล้วแหละนะก็คุยกันไปละทิศละทาง ก็ตำหนิกันไปนะครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับทางรัสเซียก็มาเปิดเผยหรือพูดนะครับว่าเรื่องราวต่างๆในขณะนี้นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือเกิดจากการพูดอย่างทำอย่างนะพูดไม่จริงนั่นเองโดยสหรัฐและตะวันตกนะครับมักจะทำข้อสัญญาต่างๆแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่เคยถูกเติมเต็มนั่นเองนะทางรัสเซียจึงเรียก บรรดาตะวันตกนะครับว่าเป็นจักรวรรดินะครับแห่งการโกหกนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับแต่ด้วยท่าทีต่างๆอย่างเงี้ยนะรัสเซียก็มองว่าขณะนี้ตะวันตกพยายามขัดขวางระเบียบโลกใหม่นะที่เป็นโลกหลายขั้วที่มีความยุติธรรมขึ้นนั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ